สวัสดีครับขณะนี้รถไฟกำลังมาครับตามสัญญาที่ผมจะอัดอีกรอบนึงครับ คนรถจาก CSR นะครับ
ยืนตรงนั้นแหละ
ผมขอซูมกล้องนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย
ถ่ายแค่ตรงนั้นพอ
นู่นมาแล้วครับ CSR สินค้าครับ นู่น CSR สินค้าครับ วันนี้ผมจะงดถ่ายช่วงการเดินทางหน่อยครับ คนรถจาก CSR เข้าสถานีชลบุรีครับ เฮ้ยพี่ระวังครับ เฮ้ยระวังเว้ย CSR ครับ CSR ครับ ท้ายอย่างเร็วครับ โคตรเร็วครับ ท้ายด้วยรถสินค้า ไม่มีตู้คนสินค้าครับ ไปแล้วครับ โอ้มีนู่นแล้วอยู่ โคตร
ไปกลับบ้านได้แล้วลูก
ยาวแบบเร็วโคตรเร็วเลยครับ สถานีรถไฟชลบุรีสามารถมาได้ทางไปกรุงเทพนะครับ นี่นายสถานีครับ <laughs> นู่นไปดูแล้วครับไปอย่างไกลครับ
ไป
สำหรับแค่นี้
ไปตามสัญญาแล้ว
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่บอกบ๊าย